การชั่งเครื่องชั่ง InBody ที่ถูกต้องนะครับ Mlife Shop ขอแนะนำว่าควรวางไว้บนพื้นที่มีความแข็งนะครับผมไม่ควรวางบนพื้นที่มีความนุ่ม เช่นวางบนพรมนะครับ และก่อนขึ้นชั่งครับ ผมจะต้องกดเปิดเครื่องครับ แล้วก็หมุนตัว Dial เป็นส่วนสูงของตัวเองครับ เมื่อหมุนเสร็จเรียบร้อยครับ กดไปที่ปุ่ม Dial อีกรอบหนึ่งเพื่อเป็นการยืนยันส่วนสูงครับ เสร็จแล้วจะต้องรอให้เครื่องขึ้นเป็น ศูนย์จุดศูนย์ นะครับผมแล้วจึงจะขึ้นชั่งได้ครับ โดยก่อนขึ้นชั่งจะต้องถอดถุงเท้ารองเท้าให้เรียบร้อยครับผม โอเค ขึ้นชั่งได้ครับ โดยการวางเท้าบนเครื่องชั่งนะครับผม ส้นเท้าจะต้องวางอยู่ที่แผ่นอิเล็กโทรดด้านหลังครับ และปลายเท้าต้องวางอยู่ที่แผ่นอิเล็กโทรดด้านหน้าครับ ยืนสักครู่เมื่อเครื่องขึ้นคำว่า pose ครับ ให้หยิบด้ามจับขึ้นมา โดยการยืนนะครับผมจะต้องมีการยื่นแขนมาด้านหน้าเล็กน้อยครับผม และการจับหัวแม่มือจะต้องสัมผัสอยู่กับแผ่นอิเล็กโทรดด้านตรงนี้ และสี่นิ้วที่เหลือจะต้องสัมผัสกับจุดตรงนี้นะครับผม โอเค เมื่อถูกต้องครับ เครื่องจะประมวลผลออกมา เรียบร้อยครับ